ยภาพเรนเดอร์ iPhone 13 Pro Max และ iPhone 13 สีชมพู Rose Pink อาจเปิดตัวกันยายนนี้ เผยภาพเรนเดอร์ iPhone 13 Pro Max และ iPhone 13 สีชมพู Rose Pink อาจเปิดตัวกันยายนนี้ เรียกได้ว่าเป็นภาพเรนเดอร์ที่ได้รับความสนใจมากพอสมควรเลยนะครับ โดยบัญชี Twitter ที่ใช้ชื่อว่าเพลงโฟนได้เผยภาพเรนเดอร์ของ iPhone 13 Pro Max ตัวเครื่องสีชมพู Rose Pink ออกมาให้เห็นกันแล้วครับ ซึ่งก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า iPhone 13 Pro Max จะมีตัวเครื่องสีอะไรให้เลือกกันบ้างนะครับ แต่เพลงโฟนเชื่อว่าน่าจะมีสีชมพู Rose Pink ให้เลือกเพิ่มเติมกันอีกสีด้วยครับ เพื่อเอาใจคนที่ชอบสมาร์ทโฟนสีชมพูโดยเฉพาะเลยครับ ส่วน iPhone 12 Pro Max รุ่นปัจจุบันมีเลือกสีสีคือ Silver Graphite Gold และสีใหม่อย่าง Pacific Blue ครับ เราคงต้องรอลุ้นกันต่อไปละครับว่า iPhone 13 Series ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ จะมีสีอะไรให้เลือกเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ